สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับหญิงแล้วก็ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองอีกเหมือนเดิมเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะพามาเจอกับรถครอบครัวอีกหนึ่งคันคุณลูกค้า คันนี้นะคะเป็น Mitsubishi Pajero 2.4 GT Premium นั่นเอง ซึ่งคันนี้นะคะมาในปี 2020 รถเนี่ยใช้น้อยนะคะ ใช้ไปโดยประมาณ 90,000 กิโลเมตรเท่านั้น เป็นรถบ้านมือเดียว มีประวัติการเข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะคะ ส่วนตัวรถเองเนี่ยก็ได้ติดสีเดิมๆเลย ซึ่งคันนี้ก็ได้ยางใหม่ด้วยนะ เดี๋ยวตัวรถจะเป็นอย่างไรเนี่ยเราไปชมพร้อมกันเลยนะคะ อย่างแรกเนี่ยตัวสีของเราเนี่ยอยู่ในสภาพดีมากๆนะคะ อย่างที่หญิงแจ้งว่าเป็นสีเดิมจากตอนป้ายแดงเลยเนาะ ถัดมาค่ะคุณลูกค้าเป็นในเรื่องของตัวเลขทะเบียนนะคะ ซึ่งเลขทะเบียนเนี้ยก็คือได้เลขทะเบียนสวยด้วยนะ 956 นะคะนำหน้าด้วยเลข 9 เช่นกันนะคะ ก็ใครซื้อคันนี้ก็แถมไปพร้อมกับรถยนต์คันนี้เลยนะคะ ตัวรถเนี่ยไม่ได้มีริ้วรอยสะเก็ดหินนะคะ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยส่วนใหญ่ใช้ในตัวเมืองนั่นเองเนาะก็คือใช้ในกรุงเทพนั่นเอง เพราะฉะนั้นสะเก็ดหินอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้วิ่งต่างจังหวัดเนาะ ส่วนในเรื่องของตัวล้ออัลลอยของเรานะคะ ก็จะเป็นสเปคเดิมจากศูนย์นะคะคุณลูกค้าแล้วคันนี้เนี่ยก็ได้เป็นยางใหม่ด้วยเนาะยางใหม่ปี 2022 นะคะ เป็นยางของมิชลิน ซึ่งดอกก็ยังเต็มๆเลยนะ ใครซื้อไปก็อีก 3 ปีเนี่ยใช้สบายเลยนั่นเองเนาะ ถัดมาคุณลูกค้าอีกหนึ่งออปชันนะคะ ต้องให้ดูกุญแจก่อนกุญแจของ Pajero เขาจะมาเป็นลักษณะนี้เนาะเวลาเรากดล็อกกุญแจ นี่นะคะ เวลาเรากดล็อกเนี่ยกระจกมองข้างเขาก็จะพับให้อัตโนมัติแบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาเรากดปลดล็อกนะคะ นี่เลยกระจกก็จะเปิดแบบนี้เลย ซึ่งคันนี้นะมีกล้องมาให้รอบคันแล้วด้วยเนาะเดี๋ยวหญิงจะสตาร์ทเครื่องให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ อย่างด้านล่างตรงนี้เขาก็จะมีกล้องฝังอยู่นั่นเองนะคะ คันนี้มีคิ้วกันสาดมาหมดแล้ว แล้วก็กุญแจอยู่ในระยะสามารถกดเปิดประตูรถได้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้มีระบบ Immobilizer ก็คือระบบป้องกันการโจรกรรมนั่นเองเรามาดูภายในกันบ้าง คันนี้อย่างที่แจ้งนะคะว่ารถยนต์คันนี้เนี่ยติดสีเดิมๆเลย รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำเนาะให้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้ามาแล้วนะคะ ประตูไม่เคยมีรอยโดนเปลี่ยนนะคุณลูกค้า ประตูไม่เคยมีรอยโดนเปลี่ยนนะคะ ภายในห้องโดยสารเนี่ยก็ไม่มีริ้วรอยเลย มีทีวีจอหน้าจอกลางอะไรมาให้ครบหมดแล้ว เพราะว่าคันนี้เป็นรุ่นท็อปเนาะตัวเบาะของเราเนี่ยก็เป็นเบาะหนังสีดำคราวนี้เรามาดูประวัติกันบ้างนะคะ ประวัติแรกเลยลูกค้าเข้าศูนย์มานะคะหมื่นโลแรกก็คือก็เข้ามาที่ 9,500 20,000 ก็คือเข้ามาที่ 19,000 เนาะแล้วก็ 29,000 39,000 47,000 58,000 นะคะ แล้วก็มาเป็น 68,000 78,000 แล้วก็ 88,000 นะคะ เข้ามาทุกระยะเลยจริงๆคุณลูกค้า ซึ่งคันนี้นะคะ น้ำมันเครื่องเนี่ยก็ยังใช้ได้อีกประมาณ 5,000 กิโลเมตรนั่นเอง ตะเข็บเดิมหมดนะ ตะเข็บเดิมหมดเม็ดอาร์คเดิมนะคะ ได้ยางใหม่ปี 2022 ดอกเต็มๆ ภายในห้องโดยสารไม่มีริ้วรอยเลย อีกหนึ่งข้อดีนะคุณลูกค้าสำหรับรถยนต์ที่เป็นสีนี้นะ หญิงบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งสีที่ดูแลรักษาง่ายแล้วก็เป็นสีที่อมตะเลยนะคะ เป็นอมตะคือ เขาเรียกว่าไงอ่ะ คือสีเนี้ยมันอยู่ได้ในทุกยุคทุกสมัยนะคะ ดูแลรักษาง่ายไม่ค่อยมีริ้วรอยอะไรเงี้ยเนาะ เวลาเปื้อนก็จะไม่ค่อยเห็นนะคะ <laughs> ต้องบอกเลยจริงๆเป็นอีกหนึ่งสีที่หญิงชอบมากๆเลยนะ ด้านหลังเนี่ยอาจจะมีความรกเล็กน้อยนะคะ ก็เดี๋ยวเรา มาดูตอนหลังกันต่อเนาะ คันนี้นะคะ ตอนหลังเนี่ยก็มีกล้องถอยหลังมาให้แล้ว เซ็นเซอร์ด้านหลังเองเนี่ยมีถึง 6 จุดกันเลยทีเดียวนะคะ ยางอะไหล่ก็จะอยู่ด้านล่างเนาะ กล้องถอยหลังก็มีมาให้ครบหมดแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของสปอยเลอร์หลังก็มาให้แล้วด้วยเช่นกันนะคุณลูกค้า วันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษของ Mitsubishi Pajero คันนี้อีก1คันนะคะ นี่เลยมาดูตอนหลังกันบ้างคุณลูกค้าตอนหลังนะคะ ฝาท้ายเนี่ยสีที่แต้มมาจากของโรงงานนะคะ สีอยู่ครบหมดทุกจุดนะคะ ทั้งด้านบนด้านข้างตรงนี้ด้านข้างตรงนี้จะเป็นสีชมพูเนาะที่นิ้วหญิงชี้นะคะ อยู่ครบหมดนะ ฝาท้ายเนี่ยหัวน็อตไม่เคยมีรอยขยับนะคะ อย่างที่แจ้งเลยว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถติดสีเดิมทั้งคันนะคะ เป็นรถติดสีเดิมทั้งคัน รถสวยมากๆ ตะเข็บเดิมหมดนะคะ แล้วก็มาดูด้านของในส่วนของตัวเบาะกันบ้างนะคะ เบาะตอนหลังหลังคาอะไรเงี้ยไม่มีริ้วรอยเนาะแล้วก็ด้านผนังสองฝั่งเนี่ยก็ไม่มีริ้วรอยเช่นกันนะคะ เบาะตอนหลังก็ใหม่มากๆเลย ตอนหลังนะคะ แถวที่3ก็ใหม่สุดเลยอ่ะแล้วก็กล่องเก็บอุปกรณ์เราก็อยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็อยู่ครบคันหมดเนาะ อุปกรณ์ที่มาจากของโรงงานก็คืออยู่ครบหมด ตะเข็บเดิมหมดนะคุณลูกค้า เดี๋ยวเราปิดฝาท้ายก่อน ฝาท้ายเดิม ฝากระโปรงเดิมหมดนะคะ ได้พร้อมทะเบียนสวยด้วย จริงๆ9กับ6เนี่ยมันก็เหมือน6มันก็เหมือน9กับหัวอะไรเงี้ยเนาะจริงๆมันก็เหมือนเลขเดียวกันหมดเลยนะคะ นี่เลย สวยงามคิ้วกันศาสตร์ก็มาหมดแล้ว เบาะตอนหลังไม่ได้มีริ้วรอยเลยนะคุณลูกค้าเบาะอยู่ในสภาพดีมากๆนะคะออปชั่นก็มาให้ครบหมดแล้ว เบาะไฟฟ้าคู่หน้า Engine Start นะคะ พวงมาลัย Multifunction Cruise Control มาครบคันหมดเลย เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องให้ดูกันด้วยนะคะ ในส่วนของตัวคอนโซลหรือว่าพวงมาลัยอะไรเงี้ยคือไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลยเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันบ้างคุณลูกค้า เรามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างนะคะ คันนี้เป็นอย่างไร คันนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเลขไมล์อยู่ที่โดยประมาณนะคะ 93,971 กิโลเมตรนะคะ ก็น้ำมันเครื่องเนี่ยก็ยังใช้ได้อีกโดยประมาณ 5,000 กิโลเมตรนะคะ ยังไม่ต้องเปลี่ยนเนาะ เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยก็เปลี่ยนผ่านศูนย์มิตซูมานะคะ เป็นน้ำมันเครื่องแท้จากศูนย์ พวงมาลัย multifunction มาครบหมดแล้วนะคะ ทางด้านซ้ายด้านขวา ในส่วนของตัว Engine Start ก็มาแล้วนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวระบบป้องกันการชนมาให้ด้วยนะคุณลูกค้าสวิตช์ด้านข้างฝั่งนี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างรุ่นท็อปเนี่ยก็จะต้องมาพร้อม Navigator นะคะ Navigator แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าเกียร์ถอยหลังให้ดูก่อนเนาะ คันนี้นะคะ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยกล้องรอบคันก็จะมาหมดแล้วนะคะ กล้องหลังแล้วก็เป็นภาพเสมือน 360 องศาก็คือมาให้ครบหมดแล้วนะคะ เป็นแอร์อัตโนมัติมาครบหมดแล้ว ระบบแอร์ของเราเนี่ยก็จะเป็นตัวระบบแอร์ nanoe มาให้แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวที่แจ้งเตือนมุมอับที่กระจกด้วยก็มาหมดแล้วนะคะ ออปชั่นมาครบมากๆ เบรกมือก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะ ตัวเบาะไม่มีริ้วรอยเลย เดี๋ยวเราไปฟังราคากันนะคุณลูกค้าวันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นกันอีกหนึ่งคันแล้วกับ Mitsubishi Pajero รุ่นท็อปคันนี้เลยนะคะ คันนี้มาในปี 2020 นะคุณลูกค้า ตัวรถตะเข็บเดิมหมดเลย ได้ยางใหม่ปี 2020 รถสีสวยๆ แบบนี้นะคะ วันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษกันอีกแล้ว จัดโปรกับร้าน 19 โพธิ์ศรีทองนะคะ ช่วงนี้เราใจดีมากเราจัดโปรทุกคันเลย <laughs> วันนี้นะคะ คันนี้เราจะมาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 959,000 บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งคุณลูกค้าที่เครดิตดีเนี่ยก็สามารถจะเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมเลย หลังจากที่ฟรีดาวน์แล้วนะ คันนี้จะผ่อนอยู่ที่โดยประมาณ 16,000 กับหลักสิบเท่านั้นนะคะ อันนี้เรทผ่อนโดยประมาณนะคะ แล้วก็ถ้าหากคุณลูกค้าท่านไหนอยากจะผ่อนถูกลงกว่านี้เนี่ยก็สามารถเพิ่มเงินดาวน์ได้เลย ยิ่งเราเพิ่มเงินดาวน์เท่าไหร่เนี่ยเรทผ่อนต่อเดือนของเราก็จะยิ่งลดลงเท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะจากลากันไปนะ ใครที่ชอบชมรถยนต์สวยๆแบบนี้นะคะ ก็ต้องอย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หญิงจะได้พาชมรถยนต์สวยๆเข้าใหม่แบบนี้เรื่อยๆเลยเนาะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะ ไม่ว่าคุณลูกค้าของหญิงที่ชมคลิปหรือไลฟ์สดตอนนี้นะคะ อยู่ส่วนไหนของประเทศไทยก็แล้วแต่ก็สามารถซื้อรถได้ง่ายๆกับทางร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเราเหมือนเดิมเลย เรามีบริการส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่บ้าน แล้วก็หลังจากไฟแนนซ์ผ่านนะคะ เราก็มีบริการจัดส่งมอบรถให้ถึงบ้านเช่นกันนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างค่ะคุณลูกค้าท่านไหนต้องการซื้อสดเนี่ยสามารถซื้อสดได้เลยเป็นราคาพิเศษที่จัดโปรโมชั่นได้เลยเนาะเพราะว่าร้านเรานะคะไม่มีบวก VAT เพิ่ม 7% ราคาพิเศษของเจ้าคันนี้เนี่ยก็อยู่ที่ 959,000 บาทได้เลยนั่นเองเนาะ แล้วก็วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ท่านไหนหารถยนต์ SUV สวยๆ ไมล์น้อยๆ แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมแวะมาเยี่ยมชมที่ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองรถมือ 2 ได้เลยเนาะยังไงแล้ววันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย